สวัสดีค่ะ KUBO นะคะ จากช่อง KUBO นะคะ มาจากFacebook นะคะ รับสอนเบเกอรี่และขนมไทยนะคะ ใครที่ตามมาจาก Facebook นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ เมนู ช็อตเบรดนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ทำเป็นแบบปกติเหมือนที่เคยทำนะคะ จะทำเป็นช็อตเบรดแบบใส่ไส้สตรอเบอรี่กวนนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสับปะรดกวนก็ได้นะคะ เนยนะคะที่อ่อนตัวแล้วนะคะ ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องนะคะ เราจะใช้ตะกร้อมือตี ตีจนเนยอ่อนตัวนะคะ ไม่ต้องตีจนฟูนะคะ หลังจากนั้นใส่ รอยัลไอซิ่งนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีจนฟูนะคะ ไม่งั้นช็อตเบรดวันนี้เราจะปั้นยากนะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ลักษณะคล้ายทรายหยาบนะคะ ให้เราใช้มือนะคะ รวบเป็นก้อนเดียวกันนะคะ ใช้สันมือตรงช่วงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ ให้เขารวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน เขาเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะคะ ไม่ต้องนวดจนเนียนนะคะ ไม่ใช่เนื้อขนมปังนะ เอาแค่นี้พอนะคะ แล้วก็แบ่งนะคะ ถ้าเราต้องการ3สีก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ จะกะเอาหรือว่าชั่งน้ำหนักแล้วก็ หารด้วยตัวเลขก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็น3ก้อนแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ ประมาณ3สีนะคะ หรือจะแบ่งเป็น4สี5สีก็แล้วแต่เรานะคะ แบ่งมา1ส่วนนะคะ เมื่อกี้แบ่งเป็น3ส่วน แล้วก็หยิบมา1ส่วนนะคะ ใส่สีผสมอาหาร ทำเป็นสีอ่อนๆนะคะ ผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เตรียมแผ่นแรปนะคะ และใส่ช็อตเบรดนะคะ ที่เราผสมสีเรียบร้อยแล้วลงไป เสร็จแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ แช่ช่องธรรมดานะคะ แล้วเราค่อยนำมาปั้นกัน วิธีการทำไส้นะคะ ก็คือเราจะใช้ไส้แบบสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่า เราจะใส่ เนยสดลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะทำให้ ไส้เรามีความหอมอร่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อคลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ เราจะมาปั้นตัวหนอนกันนะคะ อันนี้นะคะไส้สตรอเบอรี่นะคะ ที่เราเตรียมไว้ ปั้นก้อนละ3กรัมนะคะ และแป้งก้อนละ5กรัมนะคะ วันนี้เราจะใช้ไม้ ที่รูดคลองแคลงด้วยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ปั้นก้อนละ5กรัมนะคะ และใช้ สันมือฝั่งนี้นะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ ไส้สตรอเบอรี่ นี่นะคะ ทำให้เกิดลายโดยการใช้ไม้รูดของแข็ง ใช้มือกลิ้งไปเบาๆนะคะ แค่ให้เกิดลายขึ้นมานะคะ ทำให้ครบทุกสีนะคะ นำเข้าเตาอบนะคะ อบนะคะ ไฟ 150 องศาเซลเซียสบนล่างนะคะ ประมาณ 7-12 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบบ้านใครบ้านมันเนาะ
ปิดน้ำก่อน
รสอะไรอ่ะพ่อ รสเบอร์รี่
ช็อตเบรดเสร็จแล้วนะคะ
อ้าว เฮ้ยดอกไม้
เวลาอบนะคะ บอกผิดไปนะคะ ให้อบไฟ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้ไส้สตรอเบอรี่นะคะ ลักษณะก็คือจะกรอบร่วนนะคะ จะไม่กรอบมาก จะแบบว่าแข็งๆหน่อย แต่ถ้าไว้หลายวันอาจจะนิ่มได้ ถ้าไว้หลายวันแล้วทานไม่ทันเงี้ย ให้นำมาอบเพื่อไล่ความชื้นได้นะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ